ไทรสุก Ripe Fig Tree ต้นไทรเป็นแหล่งอาหารสำคัญของนกและสัตว์หลายสายพันธุ์ รวมทั้งนกกกก็มากินลูกไทรที่สุกบริเวณนี้หลายสิบตัว กิจกรรมระหว่างการกินลูกไทรนั้นมีหลายอย่าง ทั้งการไซ้ขนทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม หนุ่มสาวจีบกันเอาลูกไทรมาป้อนกัน คู่นี้มีแอบป้อนกันด้วย น่าเอ็นดูมากๆ เมื่อนกวัยเดียวกันมาเจอกัน เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเล่น เป็นพฤติกรรมที่ดูแล้วไม่มีเบื่อเลย และแล้วฝนก็เริ่มตกลงมาเป็นระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง แต่ยังมีนกกกอยู่หนึ่งตัว ยังคงตากฝนอยู่เป็นเพื่อนช่างภาพ ฝนค่อยๆหยุด นกจะสะบัดขนเพื่อให้ตัวแห้งพร้อมกินต่อได้ การกินรอบต่อไปได้เริ่มขึ้นแล้ว นกได้ทยอยบินมาที่ต้นไทรเรื่อยๆ อย่างไม่ขาดสาย การโยนลูกไทรเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่สวยงามมากๆ และนี่ก็คือเรื่องราวของไทรสุก